สวัสดีค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาจากการผ่าตัดแล้วนะคะพี่น้องเพิ่งฟื้นยาสลบ เอ่อ ก็ยัง ยังยาชายังบ่หายก็ต้องนอนพักอีกจักหน่อยนะคะ หมอบอกเดี๋ยวหมอขึ้นมาคุยนำ อาการตอนนี้การการเจ็บยังบ่มา แต่เดี๋ยวก็สิตามมาแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็มีคนดูแลอยู่ค่ะ พยาบาลส่วนตัวคอยนวดให้นะคะ เพราะว่าขาตอนนี้ขามันยังมันยังทำงานบ่เต็มที่นะ เพราะถูกบล็อกหลังนะคะ ขาก็สิชาๆจักหน่อย แล้วก็ย่างก็สิยังบ่เต็มที่นะคะ ก็ต้องนวดแล้วก็พยายามทำให้มันแบบฟื้นตัวไวที่สุด เพราะว่าต้องออกโรงพยาบาลมื้อนี้นะจ๊ะ เขาบ่ให้นอน อืมผ่าแล้วอยู่นี่ก็ต้องออกเลยนะคะ ไปรักษาตัวอยู่บ้านอีกสองอาทิตย์หมอว่าประมาณ เจ็บมันอาจจะเจ็บ <laughs> น้อยถึงมาก หมอบอก ฉันว่าคงมาก รอรอหมอมานะคะ ตอนนี้ ระหว่างรอค่ะ ขอบคุณคนผู้ช่วย ในระหว่างรอเนี่ยค่ะ พยาบาลก็เอาน้ำแดงขนมมาให้ทานเล็กน้อยนะคะ สภาพนะ <laughs> สภาพตอนนี้นี่ค่ะสายเขานะคะ จากครอบครัวตัวน้อยของฉันนะคะ ลูกๆ เนี่ยค่ะยา อันนี้เป็นยาแก้เจ็บแก้ปวดนะคะ ที่หมอให้มา ในระหว่างรอคุณหมอนะคะก็ทำบำบัดไปก่อนนะคะ มีผู้ช่วยพยาบาลส่วนตัว เดี๋ยวหมอจะ